เพื่อถวายเป็น นะครับ ครับเดี๋ยวคุณครูสงวนจะ จุดเทียนนะครับ ครับท่านผู้อำนวยการสำริดโคเลอร์นะครับเป็นตัวแทนจุดเทียนชัยถวายพระพร เพื่อถวายเป็นราชสักการะ ต่อหน้าพระบรมสาธิสลักษณ์ นะครับ ครับอันดับต่อไปผมเองเขากำลังเชิญท่านนะครับผอ.นะครับสำริดโคเลอร์นะครับ ด้านหน้านะครับเจ้าหน้าที่ครูเตรียม ส่ง หนังสือ ครับอันดับต่อไปนะครับเราจะนะครับให้ ท่านผอ.สำริดโคเลอร์ได้ เป็น ตัวแทนผู้กล่าวคำถวายพระพร นะครับต่อ หน้าพระบรมสาธิสลักษณ์นะครับของ สมเด็จพระราชินีนาถของเราครับ
โคเลอร์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านไร่ต้นสำโรงพร้อมคณะครูนักเรียน ผู้ปกครองนักเรียน ประชาชน ตลอดจนประสบนิกรทั้งปวง ต่างปลาบปลื้มยินดีที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาททรงพระเกษมสำราญ มีพระพลานามัยสมบูรณ์ พระเกียรติคุณขจรกระจายไปทั่วทุกทิศ ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทเสด็จสถิตเป็นรัตนนารีสมเด็จพระบรมราชินีนาถ ของปวงชนชาวไทย ประสบนิกรทั้งปวง ต่างประจักษ์แจ้ง และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อมหาที่สุดมิได้ ที่ทรงมีน้ำพระราชหฤทัยเปี่ยมด้วยพระเมตตา ทรงอาทรห่วงใยในอาณาประชาราษฎร์ แม้จะมีถิ่นพำนักอยู่ในถิ่นทุรกันดารเพียงใด ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทก็ทรงพระราชอุตสาหะวิริยะ เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมเยียน และทรงบำเพ็ญ และทรงบำบัดทุกข์บำรุงสุขทั่วหน้า โดยมิได้ทรงย่อท้อต่อความยากลำบาก ทั้งยังได้ทรงพระราชดำริ ริเริ่มโครงการ พัฒนาอาชีพหลากหลาย เพื่อเพิ่มพูนรายได้ ยกฐานะความเป็นอยู่ของราษฎร รวมทั้งโครงการป่ารักน้ำ เพื่อสงวนรักษาทรัพยากรป่าไม้ และสืบอายุการขยายพันธุ์สัตว์ป่านานาชนิด ที่นับวันจะสิ้นสูญไปจากประเทศไทย ทรงพระกรุณาก่อตั้งมูลนิธิศิลปาชีพพิเศษ เพื่อฟื้นฟูศิลปะหัตถกรรมพื้นบ้าน ซึ่งการดำเนินงานเจริญรุดหน้าอย่างรวดเร็ว ปรากฏผลเป็นคุณูปการเกื้อกูลการดำรงชีพของพี่น้องชาวไทยในชุมชนทั้งภูมิภาค ทั้งยังเป็นการสงวนรักษาศิลปะวัฒนธรรมอันล้ำค่าในท้องถิ่นต่างๆของไทยให้ฟื้นคืนชีพ ดำรงคงอยู่ยั่งยืนตกทอดถึงอนุชนในชาติสืบไป นับเป็นบุญคุณอันยิ่งใหญ่ของพสกนิกรชาวไทย ที่อยู่ในผืนแผ่นดินอันอุดมสมบูรณ์ ภายใต้พระบรมโพธิสมภาร แห่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผู้ทรงดำรงทศพิธราชธรรมอันประเสริฐ พร้อมด้วยพระมหาบารมีในใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาททรงเป็นคู่พระบุญญาธิการ ทรงเผยแพร่พระบรมกฤษฎาภินิหารปกเกศเกล้าเหล่าประสบนิกรไทย จึงร่มเย็นเป็นสุขสวัสดิ์ พระราชกรณียกิจนานับประการ ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้ทรงพระราชอุตสาหะวิริยะบำเพ็ญเพื่อประโยชน์ของอาณาประชาราษฎร์ไทย ล้วนเป็นที่แซ่ซ้องสรรเสริญเลื่องลือไกลไปนานาประเทศทั่วโลก พระมหากรุณาธิคุณ และเมตตาธรรม ล้วนจารึกอยู่ในหัวใจของปวงชนชาวไทย ทั่วทุกเขตต่างจงรักภักดีมิมีวันเสื่อมคลาย ในวโรกาสอันเป็นมิ่งมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2557 นี้ ข้าพระพุทธเจ้า พร้อมด้วยข้าทูลละอองธุลีพระบาททั้งปวง ที่มาชุมนุมพร้อมกันณที่นี้ ขอพระราชทานพระราชวโรกาสแสดงความจงรักภักดี น้อมอัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก ตลอดจนพระบรมเดชานุภาพ แห่งพระสยามเทวาธิราช และสมเด็จพระบุรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกพระองค์ โปรดอภิบาลรักษาใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ให้ทรงพระเจริญพระชนมายุยิ่งยืนนาน ทรงพระเกษมสำราญเพียบพร้อมด้วยจตุรพิธพรชัยมงคล หากมีพระราชประสงค์จำนงหมายสิ่งใด ขอสำริดสมประสงค์สมพระราชฤทัยปรารถนา ทรงเป็นผู้พระ
ครับอันดับต่อไป ผมเองได้ขอเรียนเชิญคณะครูนักเรียนและผู้ปกครองของน้องๆนักเรียน ขอได้ร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีถวาย นะครับเป็นราชสดุดีแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพร้อมกัน ครับเดี๋ยวขอเรียนเชิญทุกท่านได้ร่วมกันร้องเพลงนะครับสดุดีมหาราชา ครับร้องพร้อมกันเลยครับ ดังๆ
มหาราชา ข้าพระพุทธเจ้าขอสดุดี
เอานั่งบนตักแม่ก่อนเดี๋ยวให้คุณครูถ่ายรูปก่อน นั่ง นั่งก่อน คนไหน นั่ง เอาเดี๋ยวตากล้อง คุณครูประชุม จับลูกให้หันหน้าออกมา นั่งโอ้โห ทั้งวันยิ้ม ครูประชุ กำลังถ่ายวิดีโอ ตอนนี้ถึงคนนั้นแล้วยิ้มหน่อย ยิ้มนี้ ถึงน้องเฟย์แล้ว หมดแล้ว อ้าว หนูน้องๆนั่งข้างล่างหันหน้าไปทางคุณแม่ ชุดนี้น่ารักเว้ย <laughs> อ้าวพร้อม นั่งบนส้นเท้าลูกอ่ะไม่เป็นก็ไม่เป็นไร ส่งพวงมาลัยให้กับคุณแม่ แล้วถอยหลังนิดหนึ่ง เดี๋ยวครูจะบอกให้กราบพร้อมกัน อ้าวพร้อม1 2 3กราบครั้งเดียวไม่ต้องแบมืออ้าวเรียบร้อยแล้ว ขึ้นไปหอมแม่ คนละ2-3 ครั้ง โอ้1 2 3ผมไม่นับแล้วครับ <laughs> อ้าวทีนี้คุณแม่อย่าลืมหอมลูกบ้าง ครูยุ้ยชุดที่3เตรียมไว้ ถ่ายรูปก่อน action ให้ดี อ๋อคุณครูประชุมกำลังถ่ายเริ่มแล้วนะ ชมพูแก้วหันหน้ามาทางกล้องนี่ลูก ตอนนี้มาเรื่อยแล้ว มาปิยชนกดวงดีปวิทย์ วชิรวิทย์สิทธิชัย พิทวัฒน์ และณัฐนันท์ เอากลับอีเที่ยวคุณผู้ชมกลับ อ้าวคุณลูกลงมานั่งข้างล่าง คุกเข่านั่งบนส้นเท้าได้ไหมลูก เดี๋ยวพร้อมกันพร้อมกัน เวลาส่งพวงมาลัย action ไว้ก่อนนะ กล้องถ่ายรูปไว้อ้าวส่งช้าๆคุณแม่รับค้างไว้ก่อน มือค้างไว้ สองมือ อย่าเพิ่งปล่อยก็ถ่ายวิดีโอไปทีละคน เสร็จแล้วนักเรียน ปล่อยมือครับ แล้วถอยหลังมานิดหนึ่ง กราบพร้อมๆกันนะครูจะนับ1 2 3เอากราบโอ้โห เสร็จแล้วอ้าวพอ อ้าว นักเรียน ดวงดีแม่ไม่โอ้โหหอม3 ครั้งเลย นะ รักกัน คุณแม่อย่าลืมหอมคุณลูกนะผมยังมองใครไม่หอมเนี่ยผมจับได้นะผมเคืองนะ <laughs> อ้าวเมื่อเสร็จแล้วก็ขอเชิญ ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย คุณแม่อดใจไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งหอมแก้มลูกนะ <laughs> อ้าวเสร็จแล้วนักเรียนนั่งลงข้างล่าง ตั้งแถวให้ดีก่อนเดี๋ยวครูนับ อ้าวส่งพวงมาลัยและการ์ดวันแม่ให้คุณแม่ แล้วนั่งพนมมือไว้ ครูสั่งให้กราบพร้อมกันนะ นักเรียนลองเงยหน้าไปดูคุณแม่หน่อยยิ้มไหม <laughs> อ้าว กราบ กราบแล้ว <laughs> เสร็จแล้วนักเรียน ทำไงอ่ะ ค่อยๆขึ้นไปหาคุณแม่ดิ ซอกคอซ้ายซอกคอขวา นั่น อย่าหอมแรงนะเดี๋ยวแม่ตกเก้าอี้ <laughs> อ้าวคุณแม่ก็หอมลูกด้วย เดี๋ยวถ้าใครไม่หอมนะผมจับได้นะ ผมเคืองหน้าดูเลย อ้าวชุดต่อไปครับ ครูประชุม นี่ ครูประชุมเวลาถ่ายรูปอย่าทำหน้าแก่นะครับโอ้โหผมก็ มาเรื่อยแล้วครับ แน่ๆอย่าลักหอมนะผมเห็น อย่าเพิ่งหอมครับ อ้าวคุณลูกนั่งข้างล่าง อย่าเพิ่งส่งนะครับเดี๋ยวส่งพร้อมกัน อ้าวพร้อมส่งพวงมาลัยและการ์ดวันแม่ให้คุณแม่ แล้วพนมมือไว้ครับพนมมือ ลองเงยดูหน้าแม่ที่ยิ้มไหม ถ้าไม่ยิ้มเอามือแหย่ขาเลย อ่ะกราบ เป็นภาพที่ สุดยอด อ่ะแล้วค่อยๆคลานขึ้นไปที่โลก คลานไปทำอะไรครูไม่บอกจัดการเลยโอ้โห ซ้ายขวาซ้ายขวา อ่ะคุณแม่ก็ตอบรับลูกสักน้อยหนึ่ง หอม นะอ้าวชุดต่อไป นะ
นั่งคุกเข่าเดี๋ยวพร้อมๆกันลูกพร้อมๆกันเดี๋ยวจะถ่ายรูปเดี๋ยวลุงรัฐจะถ่ายรูป ตั้งใจเอาส่งมะลิแสดงความรักแม่สองมือสองมือส่งให้แม่ ส่งให้แม่ เอานะส่งให้แม่เอากราบแม่กราบแม่ขอบคุณแม่นะแม่ผู้ให้ทั้งชีวิตให้ทั้งกำลังใจกำลังกายอ้าว อ้าวหอมแม่ โอ้โหวันนี้แม่รักกันแม่กับลูกก็ขอให้รักกันทุกวันทุกวัน จนตราบเท่าชั่วนิจนิรันดร์ นะแม่นั้นคือผู้ให้นะฮะแม่ให้ทุกสิ่งทุกอย่างให้ทั้งชีวิตให้ทั้งอนาคตนะของลูก นะแม่คือครูคนที่สองของเรา นะครับแม่ก็หอมลูกลูกหอมแม่เอาเสร็จยัง เสร็จแล้วลูก <laughs> มาเอาแม่เล็กมาแทน เดี๋ยวพร้อมๆกันนะครับเดี๋ยวถ่ายรูปนะ เราจะลงเฟซไปทั่วประเทศ
นี่นั่งบนตักยังเนี่ยยังไม่ได้ใส่ตักอ๋อ
ยังเดี๋ยวลูก เดี๋ยวรอแม่เล็กก่อน
รอพี่เล็กก่อนเฮ้ยไม่ใช่ รอคุณป้าเล็กก่อนไม่ต้องรีบคุณป้า ใจเย็นๆอายุมาก
ครับ เดี๋ยวมอบดอกไม้ให้แม่กราบแม่ขึ้นไปตักนั่งตักแม่กอดแม่จูบแม่
โอ้โห จะ
เอาพร้อมแล้วถ่ายรูปเตรียมเอาส่งพวงดอกมะลิ ไม่ต้องนะเดี๋ยวค่อยนั่งทีหลังเดี๋ยวนั่งกอดกันเลย มอบลูกมอบเอาแล้วมอบแล้วกราบแม่ ขอบคุณคุณแม่ แม่คือผู้ให้ของพวกเราเอากราบแม่คนละครั้งลูก กราบยังจ๊ะเอากราบ ทีนี้แหละรักแม่เอาขึ้นไปกอดเลยกอดกอดแม่นั่งตักแม่นี่ โอ้โหความซาบซึ้งนี่แหละแม่ เอาแม่มาลัยไม่ต้องร้องแม่มาลัยไม่ต้องร้องโอ้ยแม่มาลัยดีใจ <laughs> เอาถ่ายรูปถ่ายรูปแม่ปุ๊กไม่ต้องร้อง เดี๋ยวให้พ่อรักมันกอดมั้ง ถ่ายรูปนะโอ้น่าชื่นใจนะฮะนี่คือเราต้องเป็นลูกที่ดีเด็กที่ดีของแม่นะลูกอย่าดื้อ นะพ่อแม่เตือนอะไรต้องเชื่อต้องฟัง และต้องขยันเรียนเรียนให้เก่งๆเสร็จแล้วจ้ะเสร็จแล้วเอาประคับประคองแม่ลงไม่ต้องอุ้มแม่นะลูกโอ้แม่แต่ละคนนี่เอวพร้อมเอ้ามอบดอกไม้ให้แม่เลยวันนี้รักแม่รักแม่ มอบดอกไม้เสร็จแล้วกราบแม่ครั้งนึงนี่แม่คือผู้ให้ของเราแม่คือพระแม่คือครูคนที่สอง นะครับนี่เอาทีนี้เอาละจะรักแม่ท่าไหนเต็มที่เลยลูกลุกฟัดเลยฟัดเลยลูกฟัดแล้วมือล้วงกระเป๋าลูกมือล้วงกระเป๋าด้วยในกระเป๋าแม่มีอะไรหรือเปล่า <laughs> รักแม่อ้าว รักแม่รักแม่แล้วแม่หอมแก้มลูกยัง โอ้รักแม่เอาหันมาหันมาเดี๋ยวครูประชุมจะถ่ายรูป
โอ้ ก๊อปเบาๆก๊อปเบาๆลูกเดี๋ยวลูกแก้มช้ำหมด
ไอ้ก๊อฟ ถ่ายรูปนะเดี๋ยวให้ครูประชุมถ่ายรูปก่อนรับเอาก้นออกหลบครูประชุมหน่อยปิดก้นเรา นะครับนี่เอาละครับทีนี้เรามานะ
นะ สารวัตรหล่อไหนๆก็ชุดสุดท้ายแล้ว
ชุดสุดท้ายเลยไหม
เดี๋ยวดูคุณแม่ก่อนมันจะทานไหวไหมเนี่ย
<laughs> ขึ้นไป
โอ้เอาขึ้นมาเลยไอ้จิรนันท์ไม่ค่อยสบายวันนี้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวแป๊บเดียว
แป๊บเดียวลูกปวดท้องตรงไหน
นั่งให้ตรงแม่ลูกนั่งตรงแม่
อ้าว คนไหนคนไหน อ๋อ
นั่งคุกเข่าก่อนลูกนั่งคุกเข่าก่อน
แม่สารวัตรหล่อเอ้ยผมอยากจะให้นั่งตักหรือเปล่าล่ะ
โอ้ไม่ไหวอะดูไอ้แม่มดดำกับไอ้ลูกมดแดงนี่โอ้โหตัวมันไม่เท่าอ้าวพร้อมแล้วมอบดวงใจหัวใจเราให้แม่แสดงความรักแม่ดอกมะลิวันนี้ ให้แม่แล้วอ้าวกราบแม่ขอบคุณแม่ครั้งหนึ่ง ขอบคุณแม่ เนี่ยเรารักแม่แล้วทีนี้แม่กับเราจะรักกันแล้วเอาลุย เอาอุ้มโอ้โหไอ้ดำไม่ต้องอุ้มแล้วมันอุ้มไม่ไหวแล้วดำเลย เอารักแม่รักแม่เอาหันมาลูกหันมานั่งตักแม่แล้วหันมาครูประชุมครูหัวจะถ่ายรูป ไอ้มดดำนั่งตักแม่ได้ลูก ไอ้ส้ม โอ้โห
นี่สารวัตรหล่อ
ครับ
<laughs> ไปทำอย่างนั้นได้ยังไง นี่ถ้าเกิดแม่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตใครจะเลี้ยงลูก
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน นี่
อ้าวยิ้มหน่อย
ลูกหลานเราเป็นคนดีคนเก่งนะคนดีคนเก่งนะครับ
นี่ เอาให้หนักๆกันหน่อยนี่
นะครับนี่คือ ภาพที่น่าประทับใจ นะฮะเป็นดวงตาที่น่าประทับจิตนะพ่อแม่มาแสดงความรักนะทีนี้ลูกรัก ก็ขอให้ลูกทุกคนนะครับรักแม่ให้ตลอดนะฮะไม่ใช่รักให้แม่วันแม่วันเดียวนะลูกนะ
ส้ม
<laughs> เสร็จแล้วลูกเสร็จยังเอาละ
ส้ม อย่านั่ง